เฮ้ยทำงานกะดึกวันแรกเฮ้ย อิชนอนมาเต็มอิ่มซะด้วยบอกเลยงานนี้ ต้องได้เงินเดือนคุ้มหน่อยละ อิชโอเค ที่นี่สินะสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมที่ติดต่อขอเข้างานกะดึกอะครับผม
อ๋อครับผมเออผมได้ตอบรับคุณไปแล้วเหรอเออโอเคครับเออทำงานครับมา
คุณจะดูอีเมลไหมครับคุณจะดูอีเมลไหมครับ
อ่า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 ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับอืมอืมอืมเดี๋ยวผมจะมาพาคุณมาดูนะครับตรงนี้คือเป็น
อ๋อครับผมครับผม
จะบอกอีกปะวะมันคือ
คุกกี้ครับ
หนังไม่มันคือกระป๋อม
ฮะ
มันคือกระป๋อมเอามาบดเป็นคุกกี้ครับ
อีตัวนั้นนะครับ
อ่าใช่ครับอันนี้ตัวเกียครับ
อ๋ออ๋อครับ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 
อ่าครับครับครับมันอร่อยดีมันอร่อยดีมามามาตรงนี้ต่อตรงนี้ต่อ <coughs> ตรงนี้คือพายแล้วครับมันคือพาย มันคือพายปกติแล้วครับมัน
อ๋อนึกว่าตัวใช่อีกแล้วครับ
ใช่ใช่ใช่ <laughs> อ๋อไม่ไม่ไม่ครับไม่ครับร้านกูจะดูสะทุนเกินไปถ้ากูเอาตัวเหี้ยมาทำพายนะครับ
อ๋อครับครับครับ
ไออันอัน
เอาคุณ เดี๋ยวนะครับคุณคือเจ้าของร้านเลยเหรอครับ
อ่ะ ใช่ใช่ครับผมคือเจ้าของร้านครับ
อ๋ออ๋อครับครับผมมีอะไรแนะนำอีกไหมครับ
อ๋อตรงนี้จะเป็นแบบว่าเสื้อผ้านะครับเออใส่ได้นะครับใส่ได้แต่ต้องจ่ายเงินก่อนนะ
เออ
ไม่งั้นมันไม่ได้ไม่ได้
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อตรงนี้คือโซนที่แบบวาง
ฮะ
เอาเปล่าเปล่าเปล่าตรงนี้ก็เป็นโซนเสื้อผ้าเหมือนกันอืม
อ๋ออ๋อครับผมครับผม
อ่ะเธอเริ่มทำงานได้เดี๋ยวกลับบ้านละ
แล้วเดี๋ยวครับแล้วพวกเงินทอนอะไรครับอยู่ไหนพวกเงินทอนอะไรเงี้ยครับ
เอา อ๋ออ๋ออ๋ออยู่ในใจเสมอถุยไม่ใช่อยู่ในกล่องนี้ครับ
อ๋ออ๋อ
นี่ครับนี่ครับ
อ๋อโอเคครับผม แบงค์
แล้วเผื่อไม่พอครับ
โอ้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 ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นใจเย็นผมว่าพอแหละครับมันอันนี้มันดึกแล้วนะครับลูกค้าคงไม่เยอะขนาดนั้นหรอกครับ
เออบ้า บ้าบ้าผมรวยครับ อ๋อโอเคโอเคงั้นก็ทำงานดีๆล่ะถ้าแบบทำงานแบบไม่ดีก็โดนหักเงินเดือนละ
เออครับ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 
ไป ไปละไปละ
ฝันดีราตรีสวัสดิ์ผีรอบเตียงครับผม
เออ โอ้ย หนีรอบเตียงไปดีกว่า
ฮะฮะ เอออะไรเนี่ยเราคิดถูกเลยเนี่ยที่มาสมัครงานร้านนี้เนี่ยทำไมรู้สึกเจ้าของร้านดู ปัญญาอ่อนจังเลย เฮ้ยแต่ว่าไหนดูซิมีอะไรบ้างเนี่ยเอ้ยตรงนี้มีคอมอันน่าจะเป็นคอมเอ้ยเสียงมอไซค์ลูกค้าแน่เลยโอ้ นี่เพิ่งเข้างานได้แค่5 นาทีนี่ลูกค้าเข้าเลยเนี่ย
95ครับ95
เอออะไร95วะโอ้โหได้ยินมาถึงนี่ ไปดูหน่อยเดี๋ยว เออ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 สวัสดีครับอะไร95ครับเมื่อกี้
เติมน้ำมันครับเติมน้ำมัน
อ๋อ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 ครับอ๋อได้ยินมาถึงนี่เลยครับอืมยินดีต้อนรับนะครับผมต้องการอะไรครับผม
บอกเด็กปั๊มแบบ มีแม็กกี้ไหมครับ
เออแม็กกี้เหรอครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมดูให้นะครับผมแม็กกี้นี่นี่มาม่าต้มยำ เออนี่ครับแม็กกี้อยู่ตรงนี้ครับผม
ที่
คุณจะเอาแม็กกี้ไปทำอะไรครับผม
เอาไป กินเล่นครับ
ฮะคุณเอาแม็กกี้ไปกินเล่น
ใช่ครับ
ผมว่าคุณควรไปโรงพยาบาลหน่อยนะครับผมลองไปตรวจ อวัยวะภายในหน่อยก็ดีนะครับผม
ผมไม่เป็นไรครับผมไม่ตายหรอก
อ๋อครับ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  คิดเงินนะครับคิดเงินเอาแค่แม็กกี้ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวผมขอเดินดูอย่างอื่นด้วยนะครับ
ได้ครับผมดูได้ตามสบายเลยนะครับผมห้ามลักขโมยนะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวผมโดนหักเงินเดือนนะครับผม
ครับ ครับผม
ครับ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 มีอะไรเรียกได้ตลอดนะครับผมก็อยู่ในนี้แหละ
ครับ ครับ
โอ้ยคนบ้าอะไรกินแม็กกี้ทั้งขวด เอา เสียงรถเฮ้ยทำไมลูกค้าเยอะจังวันนี้ได้ยินเสียงรถอีกแล้วโอ้โหรถเบลเลอร์เลย เออ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสุดหล่อมีอะไรขายบ้างครับ
สวัสดีครับสุดหล่อก็มีตามที่เห็นเนี่ยดูได้ตามสบายเลยนะครับผม
โอเคงั้นผมขอเดินดูก่อนนะครับสุดหล่อ
ได้ได้ครับสุดหล่อ ทำไมลูกค้าแปลกๆทั้งนั้นเลยวะคนหนึงก็กินแม็กกี้ทั้งขวดคนหนึงก็เหมือนน่าจะเล่น FiveM มาเยอะ จะว่าไปเราเล่นบ้างดีกว่าเฮ้ยของเครื่องนี้เล่นได้เปล่าวะ น่าจะของเจ้านายแน่เลยว่ะไหนดูซิมีอะไรบ้าง เฮ้ยถ้าสมมุติเขายังไม่ออกเฟซแล้วก็เฮ้ยสวยสิ อืม
สวัสดีครับสุดหล่อขวดน้ำขวดนี้กี่บาทครับ
เออค่ะ อืมขวดละ10 บาทครับผม
ขอฟรีได้ไหมอ่ะ
เออเออเออไม่ได้ครับผมไม่งั้นผมคิด20 บาทนะ
ขอฟรีได้ไหม
ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ฟรีไม่ได้
ทำไมล่ะ
มันเป็นของซื้อของขายครับคุณไม่ได้
นะนะ
ไม่ได้ครับผมไม่ใจอ่อนครับผมไม่ใจอ่อนผมกอดอกเลยผมไม่ใจอ่อนผมกอดอกเลย
นะนะน้ำขวดเดียวเองนะครับ
เออไม่ได้ครับไม่ได้จริงๆครับผมเดี๋ยวผมโดนหักเงินเดือนครับผมไม่ได้
เห็นนะครับ
อืมนี่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงผมจะไม่ว่าเลยนะครับเนี่ยแต่คุณเป็นผู้ชายแล้วมาขอฟรีเนี่ยมันไม่ได้ครับ
<laughs>
โอเคโอเคครับก็ได้ครับสวัสดีครับไม่ต้องทอนนะครับ
โอ้ โอ้โห โอ้ครับขอบคุณมากครับเออครับผม
ครับ ผมมีน้ำเปล่าเลแล้วก็แม็กกี้ครับ
เลน้ำเปล่าไมกี้อ่าทั้งหมด50 บาทครับผม
นี่ครับไม่ต้องทอนนะครับ
โอ้
ผมขี้เกียจเก็บ
โห โอ้มีแต่คนรวยเออขอบคุณที่ใช้บริการนะครับผมโอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับผม
ครับผม
อุ้ย เจ้าของร้านต้องโอ้โหแต่ว่ากล่องเต็มไปหมดเลยเนี่ยเงินเนี่ย เฮ้ยแต่ว่าแบงค์ร้อยมัน เออไม่เราต้องเป็นคนดีเฮ้ยแต่แบงค์ร้อยเก็บไม่ได้แล้วโอ้เต็มกล่องแล้ว เออสวัสดีครับ
เออ อืม
เออ
มีพายขายไหมคะ
เออมีครับผมทางนี้เลยครับผมทางนี้ครับ นี่ครับเลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับผม
อันไหนพายแอปเปิลเหรอคะ
พายแอปเปิลอันนี้ครับผมอันนี้ครับอันนี้ครับ
หายไปไหนเนี่ยงั้นเอาพายนี้แล้วกันค่ะ
โอเคครับผมเอาอย่างเดียวเหรอครับ
ค่ะ
พายทั้งหมด150 บาทครับผม
เอาไปเลยค่ะไม่ต้องทอน
โอ้คนรวยอีกแล้วอะไรเนี่ย ขอบคุณที่ใช้บริการนะครับผมโอกาสหน้าเชิญใหม่ฮะ โอ้อะไรเนี่ยมีแต่คนแบบไม่ต้องทอนไม่ต้องทอน งานนี้เราก็อยู่สบายเลยสิ อะไรอ่ะเฮ้ยทำไมลูกค้าคนนั้นแปลกๆวะใส่หน้ากากมาด้วยโจรหรือเปล่าเนี่ย สวัสดีครับยินดีต้อนรับครับ มีอะไรเหรอครับ แปลกๆเอ้าแปลกๆใส่หน้ากากยังทำตัวแปลกๆอีก ใช่โจรไหมครับ เอ้าไม่ตอบเอ้า หันซ้ายหันขวาเอ้าดูลุกลี้ลุกลนเอ้า ถ้าโจร ผมเตะนะครับถ้าโจรผมเตะนะครับ ดูทรงไม่น่าใช่โจรให้ดูเบลอๆดูมึนๆดีให้คนนี้ ทำงานกะดึกมีแต่ลูกค้าแปลกๆว่ะไม่เข้าใจ เฮ้ย ชึบ สอบถามได้ตลอดนะครับผมต้องการอะไรบอกได้นะครับ อะไรของเขาเนี่ยพูดด้วยก็ไม่ตอบโอ้ยิงอ่ะโคตรยิงเลย เฮ้ยเข้าห้องน้ำแป๊บนึง เฮ้ย เฮ้ย นี่ กี่โมงแล้วเนี่ย ชึบ อ๋อลืมไปโทรศัพท์เราพังนี่หว่านาฬิกาไม่ตรงเฮ้ยชึบ เฮ้ยตกใจหมดอะไรของคุณเนี่ย เอ้าอะไรครับคุณ มีอะไรให้ช่วยไหมครับ
เท่าไรครับ เท่าไรครับ
10 บาทครับผม โอ้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเอาเงินทอนให้ แบงค์20แบงค์20นี่ครับเงินทอน ขอบคุณที่ใช้บริการนะครับผมโอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับผม อะไรของเขาเนี่ย ใจเย็นครับเดี๋ยวประตูพัง เดี๋ยวครับอันนั้นรถผมครับใจเย็นอันนั้นรถผม เดี๋ยวอันนั้นรถเราเฮ้ย ใจเย็นครับอันนั้นรถผม เอ้าไปซะละ โอ้อะไรเนี่ยจะขโมยรถเราซะละ โอ้ยแปลกๆทั้งนั้นเลยอะไรไม่รู้ เฮ้ยจะว่าไปเก็บเงินก่อนดีกว่า โอเค อึ๊บเอ้ย เอ้ยเมื่อยจัง เอ้ยทำงานแป๊บเดียวเมื่อยซะละ
เอาเลย
เอ้ากลับมาทำไมครับเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวว่าที่บ้านอ่ะมันอยู่คนเดียวแล้วมันเหงาเลยมาจะมานั่งดูแกทำงานอ่ะ
เออได้ครับว่าแต่คุณเจ้าของร้านครับ
เออ เออว่า
ทำไมกะดึกเนี่ยลูกค้าแปลกๆเยอะมากเลยนะครับเนี่ย
ธรรมดาแถวนี้มีแต่คนปัญญาอ่อน
เออใจเย็นครับว่าแต่เมื่อกี้มีลูกค้าเข้าประมาณ4 คนนะครับ สามคนแรกเขาให้เงินมาโดยที่ไม่ต้องทอนหมดเลยครับผมโคตรโคตรดีอ่ะ
อุ้ยได้เท่าไหร่อ่ะ
ก็ประมาณ1,000 กว่าครับเมื่อกี้
เฮ้ยดีดีดี
มีรู้สึกถ้าผมจำไม่ผิดนะมีคนนึงซื้อน้ำไปขวดหนึ่งขวด10 บาทอ่ะเขาจ่ายแบงค์พันเลยอ่ะแบบไม่ต้องทอนอ่ะ
โอ้โห เขาโคตรรวย
แป๊บหนึ่งแบงค์ปลอมเปล่า
เช็คเช็คเช็ค
เออผมเช็คไปหนึ่ง สองของจริงของจริงโอเคของจริง
อ๋อจะเป็นของปลอมนี่แกโดนตัดเงินเดือนไป1,000เลยนะ
แล้วเกี่ยวอะไรกับผมอ่ะ
เอาไม่ดูให้ดี
โอเคงั้นเดี๋ยวผมทำงานต่อแล้ว เฮ้ยเอ้ยเหนื่อยแล้วอ่ะคุณเจ้าของนี่กี่โมงแล้วเนี่ย
อ๋อตอนนี้เวลาที่พ่อมึงเอ้ยตอนบ่ายสามตีสามตีสามบ่ายสามพ่อมึงอะตีสามครับตีสาม
เออใจเย็นครับ ตี 3แล้วโอ้โหเลข อือหือน่ากลัวด้วยตี 3เนี่ยเวลาแบบผีชุกชุมเลยนะครับเนี่ยรู้ป่ะ
ใช่ใช่ใช่แปลมาจากไหน
ในเน็ตครับ
คุณเชื่อในเน็ตเหรอ
เอ้ยไม่รู้อะผมก็ไม่รู้ว่าผม50 50อะ แต่ผมก็อยากแบบอยากเห็นนะ
เกิด
เออลูกค้าโอ้โหลูกค้ามาตี 3สวัสดีครับยินดีต้อนรับครับ
อ่ามีของไหมครับ
อ่ะอ่ะอ่ะของอะไรครับ
อ่า หัวใจเหมือนเดิมครับ
ฮะ
แล้วก็ปอดครับผม
เออเออเดี๋ยวเอ่อเอ่อเดี๋ยวคุณเจ้าของอะไรนี่
โอ้ โอ้ไม่รู้ผมไม่รู้
เออเออเอ้าไปไหนแล้ว เอาเดินว่อนเลย เดี๋ยวผมไปดูดีกว่า ไอ้ยหลีกนิดนึงโอเคต้องการอะไรนะครับ
ถ้ามีกะโหลกมนุษย์ด้วยก็ดีครับ
ร้านเราไม่มีหรอกครับของแบบนั้นน่ะ
แต่ก่อนผมก็เคยซื้อร้านนี้ครับมันต้องมี
ผมว่าคุณจำผิดแล้วแหละ อุ้ยโคตรน่ากลัว โอ้ค้นใหญ่เลยคุณเฟิร์ลไงดี
เออปล่อยเขาค้นไปแล้วถ้าแบบว่าเขาค้นของแล้วมันพังเสียหายคุณก็รับผิดชอบแล้วกัน
เอ้า
คุณไม่ดูแลร้านนะ
ก็คุณเจ้าของร้านไม่ใช่เหรอ
คุณปล่อยให้คนบ้าเข้ามาในร้านผมได้ไงเนี่ย
แล้วคุณก็นั่งอยู่เฉยๆอ่ะทำง่อยอะไรล่ะ
โอ้สวัสดีค่ะเป็นตะคริว
สรุปคือ
โถ่เว้ย ครับครับ
สรุปคือเลิกขายแล้วเหรอครับเนี่ย
ไม่มีนะครับร้านนี้ไม่มีพวกตับไตไส้พุงอะไรที่คุณต้องการไม่มีนะครับถ้าต้องการไปเอาโรงพยาบาลนะครับ
ถ้าจะเลิกขายก็น่าจะบอกกันก่อนดีๆนะครับจะได้ไม่ต้องมา
ครับ ครับขอโทษด้วยครับขอโทษด้วย อะไรครับอะไรครับเดี๋ยวประตูก็พังครับ นี่คุณเคยขายตับไตไส้พุงมนุษย์เหรอเนี่ยผมเพิ่งรู้
ไม่ไม่ ไม่ไม่นะไม่ไม่ไม่
โอ้อย่างน้อยผมก็รู้
ไม่
ผมรู้ชื่อคุณแล้วผมเห็นในเฟซเมื่อกี้คุณชื่อเฟอร์ใช่ไหมล่ะ
อ้าวอีนี่ค้นเฟซกู
เอาก็คุณเปิด
เดี๋ยวเคลียร์เดี๋ยวเคลียร์เดี๋ยวเคลียร์
อยู่ตรงนี้อ่ะ เออ คุณเจ้าเรียกคุณเจ้าของร้านก็ได้โทรศัพท์เข้าอ่ะ
อ๋อ ครับสวัสดีครับ ครับ โอเคครับครับได้ครับ อ่านี่
ครับ
ไอ้หนู
ครับ
อ่า รบกวนไปส่งของหน่อยเขาสั่งมาม่ากับตับไตไส้พุงเอ้ยไม่ใช่สั่ง
เออ
น้ำเปล่านะบ้าน เลขที่25ใช่ใช่ใช่
ผู้หญิงผู้ชายครับสั่ง
เอ่อ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ก็เสียงมัน
เสียงออก
ก็เป็นผู้หญิงไง
โอ้เสียงยิงงั้นผมรีบไปเลย
มัน อ่ะ
มาม่ามาเขาบอกไหมมาม่ารสอะไรอ่ะ
เออเขาไม่บอกอะเอา มาม่าจะต้มตัวอ่ะ มาม่าคลาสสิกมันชื่ออะไรนะมาม่าหมูสับ
original มาม่าหมูสับ
ใช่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 
มาม่าหนึ่งน้ำเปล่าน้ำเปล่าอยู่ไหน นี่ หนึ่งโอเคงั้นเดี๋ยวผมไปส่งก่อนแล้วกัน โอเคบ้านเลขที่25โอ้ก็ใกล้ๆบ้านเราเลยนี่หว่าเอ้ยไม่ใช่บ้านเลขที่เรามัน55นี่หว่า รถใครเนี่ยจอดอยู่ ไม่ช่างเหอะ25รู้สึกจะอยู่แถวๆนี้นะ อ๋อนั่นไง ชึบ มืดเชียมีคนอยู่ไหมเนี่ย โหอะไรเนี่ยทำไมด้านในสกปรกอย่างนี้เนี่ยมีแต่ โอ้โหใยแมงมุมอะไรเนี่ยโอ้โห เฮ้ย ไฟติด สวัสดีครับ มาส่งของครับมาม่าที่คุณสั่งครับ เอาปิดไฟซะละ เอาประตูไม่ได้ล็อก งั้นขออนุญาตนะครับโอ้โหอยากใยเต็มไปหมดเลย โอ้โห นี่ไม่บอกนึกว่าบ้านผีสิงนะเนี่ย แต่ยังดีที่มันยังมีพวกเฟอร์นิเจอร์ เฮ้ยเขายังอยู่ด้านบนแล้วหรือเปล่าวะเมื่อกี้ เห็นเปิดไฟแล้วก็ปิดไฟไปแล้วเอ้ย ใครอ่ะ สวัสดีครับอุ้ย
ของ ฉันอยู่ไหน
ใช่คนที่สั่งปะครับเนี่ย เอ้ย
ใช่ของฉันอยู่ไหน
เอ้ยอยู่นี่ครับอย่าทำอะไรผมอย่าทำอะไรผมเอ้ย ผมยังมีลูกเมียที่ต้องดูแลครับอุ้ยอะไรเนี่ยอุ้ยไปดีกว่า
โอกาสน่าจะสั่งใหม่นะคะ
ไม่ต้องสั่งก็ได้ครับผมไม่ส่งให้แล้ว